สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrog TV กับรายการมีชื่อรายการไหมวะ เฮ้ย ยังไม่มีนี่หว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกผู้ที่ได้รับรอกเทพในราคาหลักร้อย ได้รับแอนเทเลสในราคาหลักร้อยดาร่าราคาหลักร้อยสตีทราคาหลักร้อยอย่างนี้ ซึ่งหลายคนสงสัยถามมาเยอะว่าเฮ้ย รอกเทพราคาหลักร้อยเนี่ยเล่นยังไงลุ้นยังไงนะครับ จริงๆเราทำคลิปอธิบายไปแล้วแหละ แต่ว่าก็คือมันทำไว้คลิปเดียวเนี่ยน้อยคนที่จะย้อนไปดูอ่ะผมจะพูดเอาแบบคร่าวๆนะครับ การลุ้นรอกเทพราคาหลักร้อยคืออะไร ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณถือเงินมา200ดงทงบอกนะเจมเอาทาทูล่าตัวหนึ่ง200ได้ไหมไม่ใช่นะครับการลุ้นรอกเทพนะครับร้อยก็คือการเหมือนเราที่แบบเสี่ยงดวงนะเสี่ยงดวงต้องพูดกันอย่างนี้เลย ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเล่นขอเข้าใจในกติกานะเอาเป็นว่าคนไทยเนี่ยอยู่กับหวยมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้นะเอาแค่ว่าคุณเกิดขึ้นมาเนี่ยเอาละแม่ซื้อละเกิดวันไหนเดือนอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้จริงไหมจริงไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาลุ้นกันจะลอกพวกตัวละ 20,000 กว่าอย่างเงี้ยคือถ้าท่านซื้อเลยก็ 20,000 กว่าบาทแต่ถ้าซื้อเบอร์ผมหารให้เหลือเบอร์ละ200 มี100เบอร์ ถ้าท่านจองเบอร์สมมติจอง55ถ้าออก55ท่านได้ไปราคา200แค่นั้นเองถ้าไม่ถูกไม่ได้นะครับกฎสำคัญอายุต่ำกว่า18ผมไม่รับเล่นเด็ดขาดเพราะว่าเหนื่อยกับปัญหาที่ตามมามากๆนะครับโอเคเข้าเรื่องเข้าราวเลยนะครับอันนี้ก็เป็น EP ที่2ที่ทำติดต่อกันแบบ2จอนะครับว่าโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าเฮ้ยนะได้รอกเทพราคาหลักร้อยไปดีใจไหมได้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้เฮ้ยอ่ะแลกกันเลยเอาที่ชุดไหนดีชุดไหนดีชุดไหนดีนะครับเดี๋ยวผมก่อนอื่นบอกเลยนะเราจะโทรคุยเฉพาะท่านที่โทรแล้วรับสายเท่านั้นหากโทรแล้วไม่รับสาย ขออนุญาตข้ามนะไปนะครับเพราะเราต้องใช้เวลาที่เร่งด่วนนิดนึงในการตัดคลิปแล้วก็ในการถ่ายเนี่ยดังนั้นถ้าทางโอแล้วไม่รับขออนุญาตข้ามนะไปแล้วก็แสดงความยินดีนะด้วยนะครับณจุดนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีใครบ้างนะครับสำหรับท่านแรกนะครับผู้ที่โชคดีคือนะอัควุฒินะครับท่านนี้ได้รับ Antares DC 2018 ไปนะครับท่านนี้หมดไปแค่830 บาทจริงหรือเปล่าแต่ต้องสัจริงหรือเปล่า Antares DC ปี 2018 เนี่ยเฮ้ยแค่830 บาทเองเหรอลองโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกนะเขาดูนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับผมได้ Antares DC 2018 ไปเนาะหมดไปเท่าไหร่
ไป830เองครับ
เอาดีๆรอบตัว 20,000 ได้ 830เฮ้ย
ใช่ครับ 830เอง
เห็นบ่นว่าอะไรเดี๋ยวนี้จองไม่ทันไงหายไปนานเลย
ใช่ครับ ไม่ทันเลยครับ
ฝากบอกท่านผู้ชมนิดนึงเคยถูกกับผมไหม
เคยครับเคย
ตอนนั้นรุ่นอะไรนะ
ใช่ เมทาเนียมครับเมทาเนียมดีซี
ไปยังซื้อคืนนะ <laughs> หยอกหยอก อ่ะโอเคยินดีด้วยครับ Antares DC ตัวนี้ขวาเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ของครบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้ยังไงแจ้งที่อยู่ผมในแชทนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับยินดีกับนะคาราวุธด้วยครับได้ไป830จริงๆเห็นไหมที่เขาพูดสุด ห้อยท่านแรกผ่านไปแล้วหลักร้อยจริงๆท่านต่อไปนะครับชื่อนาวุฒิกร ท่านนี้เป็นช่างภาพมือฉมังเลยนะครับรับรีวิวถ่ายเกี่ยวกับเหยื่อตกปลานู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการขายนะครับพูดง่ายเอาเหยื่อมาถ่ายเขาถ่ายให้ได้สวยมากอะนะครับรับถ่ายรูปด้วยใครอยากขายสินค้าอะไรเนี่ยเขารับหมดนะครับวันนี้ก็ถูกไปแล้วนะครับเป็นเจ้า Daiwa Atura SV นะครับ2017นะครับตัวเกียร์สายทองสเปค JDM แต่ก็ Made in Thailand เพื่ออะไรนะตัวนี้นะเขาถูกไป650 บาทนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ถูกเนี่ยจะเลิกแล้วไม่ถูกสักทีดวงไม่มีสักทีจะเลิกซื้อแล้วนะครับวันนี้โดนจนได้นะครับเดี๋ยวลองโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกน้าเขากันครับผม รับไหมน้อ นะเขาจะว่างไหมน้อ สวัสดีครับเป็นไงลูกพี่
โอ้โห
บอกว่าไงจะเลิกแล้ว
นาน แม่ ถ้าไม่ได้ข้างบนนี้เสร็จเลยนะครับ
<laughs> ดีนะถามก่อนว่าบนหรือล่างนะครับโอเค ถูกเป็น Tatura SV ปี 17 ตัวเกียร์สายทองเนาะ
ครับผม
หมดไปเท่าไหร่บอกท่านผู้ชมนิดนึง
หมดไป650 บาท
บาตอนแรกบอกเลยจะเลิกแล้วโอ้ถ้าไม่ถูกเนี่ยต้องพักแล้ว กรอบแล้ว
พูดเอาคือ เคสจ้า
ผมบอกว่าอะไรงวดนี้แหละเอาไปเลยนะจะได้ไม่เลิก
ครับ
โอเคครับนะยินดีด้วยครับเดี๋ยวแจ้งที่อยู่ผมพรุ่งนี้ส่งให้
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับท่านเจ
สวัสดีครับยินดีกับน้าวุฒิกรด้วยนะครับท่านนี้ก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าเคยเจอกันครั้งหนึ่งเคยไปตีกระพงด้วยกันกับเขานะครับชวนไปบุฟเฟ่อยู่ครั้งหนึ่งก็ยินดีกับน้าเขาด้วยได้ Tarula SV ไปในราคาแค่650 บาทนะครับคุ้มฝุดๆเลยจ้า สำหรับท่านถัดไปนะครับท่านนี้ชื่อน้าณัฐวีหรือเฮียณัฐวี เรียกกันจนติดปากแล้วนะท่านนี้โอ้โหถูกกับผมเยอะมากเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่เลย พีคสุดก็คือเขาเคยถูก มอเตอร์ไซค์ เจมเคยเปิดเบอร์มอเตอร์ไซค์นะรู้เปล่าเขาเคยถูกมอเตอร์ไซค์ GPX ไปในราคารู้สึกจะ450 บาทมั้ง แล้วงวดนั้นเขาถูก Conquest 51 DC ตัวหายากไปด้วยนะครับและงวดนี้ถูกอีกแล้วนะครับ Conquest 51 DC เบอร์หายากอ่ะถูกบ่อยเกินเฮียเดี๋ยวผมจะโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกเฮียนะเฮียจะว่างรับไหมเนี่ยเอาลองโทรดู
ไปเจ้
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับสะดวกไหมขับรถเหรอ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึง ถูกกี่ตัว
ไม่ได้ซื้อจริงๆไอ้ตัวนี้ไม่ได้ซื้อซื้อ8998
ว้ายแล้วได้88ไปเฉยเลยเนี่ยนะ51 DC เนี่ย
ก็เราบอกเองอะว่าซื้อให้ครบ5ตัวก็ยัดไปอย่างนั้น
<laughs> ลูกฟุกอะ หมดไปเท่าไหร่เงี้ยชุดนี้หมดไปเท่าไหร่
โอ้หมดอะไร700นะ
โห700เศษตังค์มอไซค์ผมยังอยู่วะเนี่ย มอไซค์ผมอยู่ไหน
โอ้ใส่ให้คนงานเขมรขับอยู่เนี่ย
โอ้โห คันนั้นเท่าไหร่450
ใช่ใช่พวกของซื้อ500ไม่ขาย
กลับจากหมายเหรอเฮียรวยไหม
เออ ก็ไปเป็นตกงานแข่งกระพงอ่ะนะไอ้สินสมุทรฟ้ามานะ
อ๋อเห็นอยู่เห็นว่าคนดังไปเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ไปกับเขาเลยเป็นไงเฮียรวยไหมล่ะได้กี่โล
ไม่ปลาไม่เท่าไหร่หรอกทีนี้มันโดนถีบมาดิมันเป็นปลาเราเล่นปลาระหว่างใช่ไหม
อ๋อเวลาตามเวลา
ใช่ปลาขึ้นทีหลังชนะไง
อืม เออ
ก็โดนถีบด้านหลังมีแต่รอยตีนแหละ
<laughs> ก็อย่างน้อยก็เคยได้ขึ้น <laughs> เป็นที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเคครับเมียเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้เนาะ
ได้
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีกับน้าณัฐวีหรือเฮียณัฐวีด้วยนะครับเพิ่งกลับจากตกปลาบนใหญ่เลย ไปแข่งตกปลาแมตช์สินสมุทรมานะครับแมตช์ใหญ่ๆเห็นเขาว่าแมตช์นี้รวมยูทูบเบอร์เลยไปตกกันเราไม่ได้ไปเอามัวแต่เปิดให้ทุกท่านลุ้นเบอร์กันนี่ครับได้ Conquest 51 DC ไปในราคา700 บาทเท่านั้นแถมที่สำคัญไปถูกมอไซค์กับผมไปอ่ะคิดเอามอไซค์ราคา450หาได้ที่ไหนที่ผมนี่แหละเว้ย สุด ท่านต่อไปนะครับนะไอซ์นะครับท่านนี้มางวดแรกเลยนะครับมางวดแรกได้ไปแล้วกับเจ้า Daiwa Steez SV 6.3R Steez SV ตัวแรกๆนะครับเขามางวดแรกเขาก็ถูกเลยอะดวงนี้ไปไหนนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับกับเจ้าซีด แต่งมาแล้วด้วย สวยมาก เดี๋ยวโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกน้าเขาก่อนแล้วกันว่ารู้สึกยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้าเจมส์
โอ้โห งวดแรกโดนเลย
ครับ
สตีท SV นะครับผมโอ้โห
ดีใจมาก ผม
ก่อนอื่นนะงวดแรกเลยใช่ไหม
ครับผมงวดแรกเลยครับไม่เคยซื้อมา
ต้ องสอบถามก่อนเลยว่านะรู้เรื่องราวรู้ข่าวคราวในการเนี่ยลุ้นรอกเทพในการหลักร้อยจากทางไหน
ก็ไปได้ติดตามได้ไปดูในคลิป YouTube ครับ แล้วก็มาดูก็ลองเสียงดู
ก็ลองเสี่ยงดู
เพราะว่า ถ้าเกิดจะผมมือใหม่ด้วยครับแล้วก็ไม่มีรอกดีๆใช้อะไรแบบนี้นะครับ
ถ้าซื้อตัวนี้มือหนึ่ง 19,000นะตอนเปิดตัวผมพูดเลยเปิดตัว 19,000แต่มือสองก็ราคาก็ยังแรงอยู่เฉียดหมื่น
ครับ
ใช่งั้นผมขอถามน้าเลยตอนนี้หมดได้ไปเท่าไหร่ตัวเนี้ยชุดเนี้ยได้ไปเท่าไหร่
นี้520
520ได้สตีท SV แถมงวดแรกเลยมาถึงก็โดนเลยโอ้โหสุดยอด
ครับได้จริงครับ
<laughs> ยินดีกับน้าด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้ยังไงแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเนาะ
โอเคครับผม
โอเคครับฝากถึง FC YouTube นิดนึงเฮ้ยมันมีจริงๆนะรอกเทพราคาหลักร้อยเนี่ย
ครับมีจริงครับรอกเทพราคาหลักร้อยนะครับ
เนาะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ตามมาจาก YouTube เนาะโอเคขอบคุณมากครับพรุ่งนี้ส่งให้ครับสวัสดีครับ
มาครับน้าเจมส์ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีกับนะไอซ์ด้วยนะครับ520ได้ซีด SV แถมเพิ่งมาซื้อครั้งแรก ตามมาจาก YouTube ไว้เฮ้ยดวงดีมากนะครับอยากโชคดีนะครับใครดูคลิปนี้จาก YouTube ก็มาติดตามเฟซได้เจมไว้เฟซเจยุบนดวนติดตามติดดาวไว้ของแจกเยอะวันนี้ก็แจกเหมือนกันนะแจกกบกระโดดไปขำๆนะครับรอกเทพนะครับหลักร้อยมีจริงนะครับอย่างน้าท่านนี้มางวดเดียวโดนเลยท่านต่อไปมา ท่านนี้คือคนดังแห่งวงการตก ปุ้งตกอะไรวะ ตกปุ้งไอ้เหี้ยตกปุ้งท่านนี้คือคนดังแห่งวงการตกกุ้งนะครับน้าฟิลโอฮานะครับหรือเจ้าของแบรนด์ไอยาลานั่นเองเจ้าของร้านไอยาลาด้วยนะครับท่านนี้เหมาเบอร์เลยนี่ครับ Daiwa T3 นะครับถูกจนได้เอาจริงถูกทั้งบนทั้งล่างเลยถูกทั้ง1188เลยอะไรจะหมานขนาดนั้น เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันผมนับถือดวงเขามากเลยเขาถูกเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่นะครับเจ้า T3 ตัวนี้นะครับสวยเนาะตากล้อง สีแดงแรงฤทธิ์เลยสปูนซิ่งนะครับน้าฟิวเนี่ยเขาเป็นทหารด้วยนะครับท่านนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ขึงขังนิดนึงผมเคยเห็นเขาไลฟ์สดโอ้โหเสียงเขาดังมากอ่ะแบบไมค์ต่อเงี้ย ไม่ต้องนะน้าฟิวเขาแหกปากตะโกนแบบโอ้เสียงน่าไปเป็นนายกมากครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราโทรสัมภาษณ์นะฟิลกัน สวัสดีครับ โอ้โหคนดังคนดัง
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคนดังโดนแล้ว
โดนอะไรนะซื้อไปหลายรอบกะว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้จะเลิกซื้อแล้ว
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับ
พูดเหมือนคนก่อนหน้านี้เลยบอกถ้าไม่โดนเลิกแล้วเอาโดนเหมือนกันไว้ <laughs> ก่อนที่โทรไป ก่อนอื่นบอก
ขอบคุณมากๆ
ท่านผู้ชมนี่นะครับหมดไปเท่าไหร่ครับนะ
หมดไปเท่าไหร่เหรอ 1,000 บาท
1,000 บาทได้DAIWA T3 พร้อม spool ซิ่ง คุ้มสุดๆเหมาเลยถูกทั้งล่างทั้งบนเลย
แต่เหมาหมดเลย
ตอนแรกว่าเอ๊ะนะ
ใช่แล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าจำเลขที่ตัวเองซื้อไม่ได้
<laughs> เหมาอย่างเดียวรอผมทักไป
เหมาอย่างเดียวสายเหมา ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมยินดีด้วยยังไงฝากร้านนิดนึงฝากร้านอายาลานิดนึง
อ๋อโอเคก็ร้านเล็กๆครับร้านอุปกรณ์ตกปลาชื่อไอยาลาฟิชชิ่ง
อยู่แถวไหนครับผม
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ใคร
นี่เลยดูโลโก้นี้ไว้ฝากด้วย
นี่ ครับผม
ร้านไอยาลาฟิชชิ่งครับถ้านึกถึงกันก็ทักมาหาได้แล้วก็ฝากร้าน AJ ด้วยครับ
<laughs> อยู่เป็นด้วยโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ก็ยินดีกับน้าฟิลนะครับนะจากฟิลนะครับก็เป็นเจ้าของร้านอายาลาและแบรนด์ตกกุ้งชั้นนำของประเทศไทยนะครับคันตกกุ้งอายาลานะครับตอนนี้ราคาไปแรงมากนะครับว่าเขาทำมาแล้วเป็น limited แล้วอ่ะตอนนี้ของหายากนะครับแล้วก็หัวเชื้อตกกุ้งโอฮาไอ้ตกกุ้งน่าจะรู้จักนะครับว่าหัวเชื้อเขามีแทบทุกร้านของประเทศไทยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดคือเราคุยกับคนดังอ่ะ ใครอยู่ขอนแก่นนะครับก็ไปอุดหนุนนะฟิลได้นะครับเจ้านี้สายฮานะครับสายฮานะครับอุดหนุนได้โอเคยินดีกับน้าฟิลด้วยได้ที่3ไปในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นครับท่านต่อไปนะครับน้าอภิชนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะท่านนี้ ก็มาซื้อกันประจำยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยรูปโปรเขาเป็นรูป10ล้อนะครับถูกไปเป็นเจ้าคูราโด DC นะครับรู้สึกว่ายอดเขาสำหรับชุดคูราโดจะหมดไป 450 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกน้าเขาก่อนแต่เขาไม่ตอบแชทผมไม่รู้เขาขับรถอยู่หรือเปล่านะก็ถ้าติดเราก็จะได้คุยกับเขาถ้าไม่ติดก็คงอาจจะไม่ได้คุย <laughs> มาภาวนาให้เขารับนะครับ เหมือนน้าอภิชจะไม่รับนะครับว่าแล้วครับเขาอาจจะขับรถอยู่นะครับก็ยินดีกับน้าเขาด้วยนะถูกคุโรดีซีไปในราคา450 บาทนะครับขอไปที่เราไม่ได้สัมภาษณ์กันนะครับน้าอาจจะไม่ว่างนะครับโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านถัดไปเลยนะครับท่านต่อไปนะครับน้าคิวไงจะใครล่ะนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเฟซเป็นน้าฤดลแล้วไม่รู้ว่าโดนเฟซบุ๊กเล่นหรือเปล่านะครับตอนนี้ออกเขื่อนอยู่เลย ถูกเป็นเจ้า DAIWA Seed Limited นะครับพร้อมแต่งฟ้ายกตัวนะครับตัวนี้ น้าเขาถูกแต่ว่าเพิ่งอยู่กลางเขื่อนเลยเขาส่งแชทมาบอกนะครับเดี๋ยวลองโทรไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมนะแต่ผมอยากโทรมากเลยอยากอารมณ์แบบคุยกลางเขื่อนจะเป็นยังไงแต่ถ้าไม่รับก็เข้าใจกันเนาะ เพราะเขาบอกเขาไล่ฝูงปลาอยู่ เดี๋ยวลองโทรดู ไม่เป็นไรครับเหมือนน้าคิวจะไม่ว่างนะครับถูกไปเจ้าซีด Limited ตัวหายากตัวนี้ไปในราคา 1,200 บาทครับเขามาเหมาด้วยคนนี้เขามาเหมาเบอร์ที่เหลือนะครับไปโดน 88 ไปเรียบร้อยนะครับได้ไปในราคา 1,200 กับสตีทแต่งเต็มตัวนี้คุ้มมากๆนะครับก็ขออภัยที่ไม่ได้สัมภาษณ์กันเนาะว่าเขาตกปลาอยู่นะครับเลยไม่ได้คุยกันสำหรับวันนี้นะครับก็มีท่านที่โทรไปแล้วไม่รับด้วยก็มีนะครับอย่างน้าชื่อแดกนะครับก็ถูกอันเทเลสแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ถูกก่อนผมจะโทรเนี่ยผมทักแชทไปก่อนนะครับว่าว่างไหมนะกันโทเกอร์นะครับแต่ ถ้าน้าเขาไม่รับถ้าน้าเขาไม่ตอบแชทเนี่ยผมก็คงไม่ได้โทรไปดังนั้นก็แสดงความยินดีกับน้าอีกทั้ง3ท่านที่ผมยังไม่ได้โทรด้วยนะครับยินดีกับน้าเขาด้วยก็ถ้ามีโอกาส EP หน้าถ้าถูกอีกก็รับสายผมด้วยนะครับผมอยากโทรหาพวกคุณอ่ะ ผมอยากเห็นรอยยิ้มของพวกคุณอ่ะ นะครับ ท้ายนี้ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีและเสียใจกับผู้ที่พลาดไปนะครับสำหรับการเสี่ยงดวงนะครับบางคนก็โชคดีบางคนก็โชคร้ายได้คอนเควสในราคา700ได้คูโรโดในราคา450หรือได้แอนนาเลสในราคา800-900 เท่านั้นนะครับคือพูดง่ายๆตังค์อ่ะเงินอ่ะทุกคนมีครับหลายคนมีทำงานมีเงินเดือน 15,000 20,000 มีแน่ๆแต่ผมถามหน่อยว่าคุณจะเอาเงินเดือน 20,000 ตรงนั้นมาซื้อแค่รอกตกปลาตัวเดียวไหมคำตอบคือบางคนอยากได้มากซื้อแต่บางคนก็อยากได้อยู่ดีแต่เมียไม่ให้ส่งลูกนู่นนี่นั่นภาระทางบ้านไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเจมาเปิดโอกาสให้ท่านละเอาเงินหลักร้อยเนี่ยมารุ้นผมใช้คำว่ารุ้นเป็นเจ้าของรอกในฝันของคุณดีกว่าไหมดีกว่าคุณมัวแต่เก็บ 20,000 และเมื่อไหร่จะถึงและเป็นภาระของลูกหลานด้วยดังนั้นแล้ว เล่นให้มันเป็นเกมครับผมไม่ต้องซื้อเยอะจนแบบเรามานั่งเครียดซื้อขำๆไปให้มันสนุกให้มันได้ลุ้นให้มารู้จักรอกเทพมากขึ้นสตีท SV สตีท2018 สตีท Limited ได้ทุกงวดนะครับดังนั้นถ้าอยากโชคดีฝากให้เจมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับในจุดนี้ก็มีให้ลุ้นกันทุกงวดนะครับติดตามไว้เลยฟีดเจดียุบนวลเฟนนี้ นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ท่านจะได้มีโอกาสครอบครองรอกในฝันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปสัมภาษณ์แบบนี้นะครับสัมภาษณ์ความรู้สึกผมชอบรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มหน้าที่โชคดีนะครับสัมภาษณ์ด้วยนะรู้สึกยังไงหมดไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากไปละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมด้วยนะครับคุณชอบรอยยิ้มไหมผมก็ชอบงั้นคุณยิ้มให้ผมสิเดี๋ยวผมยิ้มให้คุณดู <laughs> คุณทำอะไรกูเนี่ยไปแล้วสวัสดีครับ